มีแต่ความมั่งมีเจริญสุขีขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันสาธุ ขอน้อมกลับไปเป็นพรอันวิเศษ การงานการเงินไม่ขาดแคลน เรื่องราวของงานทั้งหลายมีแต่เข้ามา มีแต่คนเมตตาไม่เสื่อมคลาย สิ่งเดียวที่ควรมี มีพรของพระอินทร์ที่เป็นพรอันประเสริฐจริง และพรอีกประการหนึ่งคือพรของพระยายมราชนั้น พรนั้นแปลว่าให้รู้เนื้อรู้ตัวรู้ตนก่อนเป็นก่อนตาย จับสองประการนี้ใส่ใจไว้ เรียกว่าต้องหิริโอตตัปปะนะ สาธุ ขอรับแทนองค์แม่ทั้งสองผู้ ปู่ขอให้องค์แม่ทุราคาหรือแม่อุมากาลีนั้นโปรดเมตตาให้พวกเจ้านั้นต่อสู้อุปสรรคการงานการเงินชีวิตของตัวเอง ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ส่วนองค์แม่ลักษมีก็โปรยปรายแต่ความสำเร็จและรุ่งเรือง การงานการเงินไม่ติดไม่ขัดนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ข้างหลังค่ะ
อันนี้ปู่รับแทนทุกๆพระองค์ด้านหลัง ก็ขอให้ทุกพระองค์ด้านหลังนั้น ประสิทธิ์ประสาทความรู้ตัวรู้ ความเป็นสิริมงคล ความมีอัธยาศัย ความมีปรัชญาในตัวตน จงกลับสู่ตนพวกเจ้าทั้งสองคนนะ สาธุ ทั้งเศรษฐี ทั้งเจ้าสัว จงเป็นของเจ้า ทุกประการนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
เถียรค่ะ
ขอให้ปู่ฤาษีพระนารายณ์มีฤทธิ์มีเดช มีอักขระ มีเลขมียันต์มีพันพระคาถา อยู่ในจิต อยู่ในความรู้สึก อยู่ในกาย อยู่ในมือของพวกเจ้าตลอดไปสาธุ ขอให้ครูผู้รู้ทั้งหลาย เศียรทั้งหลายนั้นเป็นเศียรบรมครู ขอให้บรมครูปู่แก่108ทั้งหลาย และเศียรเทพทั้งหลายปกปักรักษาเจ้า ไม่ให้เกิดสิ่งที่ไม่ดี มีแต่ความคลาดแคล้วทุกวันเถิดสาธุ ขอให้จาตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ จงปกปักรักษาพวกเจ้าทั้งสี่ทิศ ให้เกิดความคลาดแคล้วอุดมสมบูรณ์พูนผล นานับประการที่ตั้งจิตเจตนาปรารถนาเอาเถิดสา
ธุ